เรามาเติมคำตอบในข้อที่2กันต่อนะครับ เป็นรูปของอย่างนี้ก็คือเหมือนกับตอนที่เราเตรียมแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมเนาะ ก็เอามาเทใส่แล้วก็วัดปริมาตรนั่นเองครับ ทีนี้อันนี้คือน้ำมะม่วง น้ำมะม่วงมีปริมาตรเท่าไหร่ก็ต้องอ่านระดับปริมาตรครับ เห็น200กับ300แล้วก็อันนี้อยู่ตรงกลางครับ อยู่ตรงขีดพอดีเป๊ะ แสดงว่ามันคือ ตรงกลางคือ250มิลลิลิตรครับ มาดูข้อที่2กันนะครับ ข้อที่2นะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมเอามาเทใส่นะครับ เพื่อทำการวัดปริมาตรเราเห็นว่ามันเลย300ขึ้นมาแล้วครับ เลยขึ้นมาอยู่ที่2ขีดนะ อันนี้ก็คือซูมจากตรงนี้นะ ขยายขึ้นมาครับ2ขีดขีดละ10ก็จะเป็น320ข้อนี้ก็จะตอบ320มิลลิลิตรนั่นเองครับ ข้อที่3นะครับ แก้วใบนี้นะครับ เอามาเทน้ำใส่เข้าไปนะครับ เพื่อวัดปริมาตร อ๋อ เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ เอามาใส่ครับ เห็นเท่าไหร่เนี่ย อยู่ระหว่าง 20 กับ 40 ครับ แสดงว่าขีดนี้คือขีด 30 นะครับ ฉะนั้นตอบ 30 ครับ 30 มิลลิลิตรครับ ตอบตรงนี้นะ 30 มิลลิลิตรครับ ดังนั้นแก้วนี้ก็ต้องมีความจุ 30 มิลลิลิตรด้วยถูกต้องไหมครับ เพราะมันเต็มแก้วเลยครับ ก็ตอบ 30 มิลลิลิตรเหมือนกันครับ ข้อที่ 4 ครับ เป็นขวดนมเปรี้ยวเหมือนยาคูลเลยนะครับ ก็เอามาเทใส่เพื่อทำการวัดปริมาตรได้เท่าไหร่ครับ ขยายออกมาแล้วอยู่ที่ระหว่าง 80 กับ 90 ตรงกลางพอดีเป๊ะ ก็เป็น 85 นั่นเองครับ 85 มิลลิลิตรครับ ข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 น้ำยาล้างจานนะครับ เขาเอามาเทนะครับ น้ำยาล้างจานทั้งขวดเลยเนี่ย เทตรงนี้ได้ 1,000 ครับ แล้วก็ตรงนี้อีกเท่าไหร่ 500 600 700 800 ต้องเป็นขีดละ100นะ ลองนับดู 600 700 800 900 1,000 ถูกต้องไหม ฉะนั้นก็จะเป็น 800 นะครับ น้ำยาล้างจานนี้มีขนาดเท่ากับ 1,000 ต้องเอามาบวกกันนะครับ 1,000 กับอีก 800 ครับ ได้ 1,800 มิลลิลิตรครับ ดังนั้นขวดนี้ก็จะมีความจุเท่ากับ 1,800 มิลลิลิตรนั่นเองครับ ความจุเท่ากับที่เราวัดกันได้นั่นแหละครับ มิลลิลิตรนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อที่ 5 หน้า 113 ครับ